กลับมาดิเออ
เห็นเลย โอ้ยเท่เอาแดดอีกทีนึงอะ
โอ้โห
ไม่เฮียหลบอยู่
ตายเพราะเล่นเล็กตอนเนี่ยแหละอุ้ยก่อนโคตรเร็วเลย
ทำอะไรไม่ได้ผมต้องยืนเฉยๆ
เออแล้วไปยิงโคตรเร็วเลย
ที่ผมทำอะไรไม่ได้ละมันมันต้องขาดมันขาดอีก item นึงต้องมี Death's Dance เว้ยเพราะถ้าเกิดว่ามันฆ่าถ้าเกิดว่ามันจะได้อย่างเงี้ยเนี่ยไปอีกแล้วไอ้เค ฆ่าไปนะฆ่าไปนะฆ่าไปนะ
ได้ได้ได้ ไปต่อเลยปะล่ะ
โอ้ผมตายผมไม่น่าเลยเปิดพี่เพชรเล็กสองตัวเล็กสองตัว
พี่ไม่กลัวแล้ว
ไหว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  เดี๋ยว ตัวเดียวหมดแล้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 วละ ตาย สวย ขึ้นมาอันติแล้วสวยพี่เพชร
ตันให้หน่อย เอาไม่ได้
ไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ เฮ้ยมัน
พี่ตีแรงสัสๆเลยเฮ้ย
มาแล้วผมมาซอยแล้วผมมาซอยแล้ว
ชนะเลยมา
ซอยแล้วผมมาซอยแล้วผมมาซอยแล้ว
เฮ้ย โอเคมันหายตัวระวังนะระวังนะเอาให้ได้
เหี้ยหายเลย
อุปกรณ์ซอยเร็วมากยิกเลย
มาซอยแล้วผมมาซอยแล้วผมมาซอยแล้ว
เหมือน
เหลือสองตัวมันไม่เข้ามันจะมันมันกะจะแพงฟ้ามันเอาอะไรวะผมถามจริงเลย น่าเบื่อเลย โอ้โหจุกจุกจุก
ว่าไงน้อง
อืมโอ้มันเลยเกย
ว่าไงน้อง
ไปไง
ว่าไงน้องเออย่าเฮ้ย
อย่า ห้าวิห้าวิเฟิร์สสามวิสามวิ
เอาเลยดีไหมวะ
สามสองตัวนะมาสามนะมาสามนะ
เฮ้ยกลับเถอะกลับเถอะมาดิมาดิมาดิไปดิไปดิไปดิ
ต้องเข้าตอนนี้เลย ต้องเข้าตอนนี้เลยเว้ย
ไป
เฮ้ยมันจะติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเข้ามา
ไม่เป็นไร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 พี่ตบเอง
สวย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 
โอเค
มาซอยมาถึงเวลาซอยละถึงเวลาซอยละ
ก่อนอยู่ไหนอะก่อนยิงแล้วเหรอ
ซอยอยู่ซอยอยู่
ไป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 พี่ไปละพี่ไปละ
เนี่ยต้องเล่นเลยต้องเข้าเลยต้องเข้าเลย
โอเค
ซอยอยู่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 
ไปไปซอยเข้ามาซอยเข้ามา
ตามอยู่ตามอยู่ซอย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 อยู่
ซอยมาซอยมาซอยมา
ซอยอยู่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  ซอยซอยป้อมเลยแล้วกัน ไปเลย
ก่อนเดี๋ยวพึ่งนะก่อนเดี๋ยวพึ่งนะพี่พี่ซื้อของก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้ว อุ้ย โอเค
ไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมมีลมหายใจเพียนตีปะ
มาละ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 พี่มาโอ้โหเลือดพี่ ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าไปได้ไปได้ไปได้ไปดิไปดิไปดิ
ให้ติดนะให้ติดนะ
ไปต่อป่ะไปต่อป่ะไปต่อป่ะ
ต่อมีสโนว์บอลแล้ว
เอาติดแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่แทงมากพี่แทงมาก
หมุนแม่งเลย
พี่ไม่เอาแล้วนะ minion ไปตีแล้วกันพี่เกียจไป
เพื่อนเพื่อนจัดการแล้วเพื่อนจัดการแล้ว
มึงเอากูไม่ลงดูดูสวดมนต์ดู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 เราก็ไม่ลงหรอกเราก็ไม่ลงหรอก
ที่ดูผมโดน damage เยอะมาก
เอามาดิก่อนไปไปไป พี่แทงอยู่พี่แทงอยู่
ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงเหมือนกัน
ไป โอเค พี่แทงให้พี่แทงให้เอา
อาเกะ
ไหนขอสวดมนต์ก่อน ดูดูเลือดเพิ่มดู เอาฟิตมันติไปไหนอะ โอ้ยไม่ต้องเดินเลยโดนทั้งพี่ของพี่ทั้งของไวก้า พี่มาแล้วก่อน มาแล้วก่อน เอาไปต่อก่อน
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่มีลมหายใจ ไม่ถึงว่ะ
ตามมันไปตามมันไป
จะข้ามผมแล้วมันจะข้ามแล้วได้มันข้ามผมผมจะให้มันอุ้ยผมกำลังจะทรมานมันเงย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 
ถึงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ ย เมื่อกี้พี่นึกว่าเพื่อนเรายังอยู่พี่ก็เลยเข้าไปสรุปไม่มีแล้ว
นี่ไม่มีหมดเลย
ไอ้ตาตาย พี่เอาอยู่ เอาอีก ไอ้ประตูตายเอาอยู่เอาอยู่
บล็อกบล็อกบล็อก
ตายหมดตายหมดไอ้บล็อกหายแล้วบล็อกหายแล้วบล็อกหายแล้วต่อต่อต่อก่อนต่อ พี่ snowball พี่มี snowball snowball เข้าบล็อกก็ได้เอาไม่โดนเหรอวะเอาได้ snowball เข้า
โอ้ยลอยไกลมาก
ดูเมื่อกี้ลอยไปไกลมาก snowball เข้าโดนเฉยเลยเมื่อกี้ฮามากเลย
เออตัวชักโก้วะ
เออ ไปเลยก็ได้นะเนี่ยสี่ต่อห้าเนี่ยไปเลย
แรงแรงแรง
คือเตเฟตตาย โอ้โห มาเอาไอ้ตาต่อชาโก้ต่อไอ้ที่ตกปลอมตกปลอม
ไม่ใช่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 โอเคโอเคโอเค
ตายละ โอเค
โอ้เบื่อโดนป้อมอีกแล้วเนี่ยโอ้
ก่อนโอเค
ทัน ตบอื้อหือ ยิงไปโอ้ยหมุนด้วย เอาเก็บด้วยเอา เอาล็อตเฉยเอาล็อตเฉยเอาได้เฉย เอาต่ออย่างนี้
โอ้ย
มาติ
โคตรมันเลยอยู่ดี โอ้ย ลุกแรง ถ้าพี่กับแจ็คยืนอย่างนี้คงสบายอ่ะ
ก็อะไรต่อนะ เออ
ก่อนเล่นอะไรอ่ะ
สี่วิ
รักไปทำไมวะงงเลย ได้ปะ
ตัวหนึ่ง
เย้ อุ้ยนั่น ไม่ทันอุ้ย อุ้ย โอเค อุ้ย ลุกไม่น่าอันตีอย่างนั้นเลย เฮ้ยเอาเรียก่อนวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่กลับไปให้ โอเค โอเค เตียรันให้ โอเคพี่มาแล้ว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  สวย ต้องชนะแล้วเฮียไม่ไหวแล้วว่ะ
ไปเลยวิ่งไปเลย
ผมมันต้องแทงแล้วไม่งั้นไม่ได้เล่นไง
เออ ที่ผมเล่นได้ขนาดนี้โอ้ยพี่อ่ะจริงแม่ง
<laughs> หมั่นไส้ไหม อุ้ยกระดิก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 
<laughs>